ถ้าเรานับย้อนกลับไปดูนะในในประวัติศาสตร์ในในในคริสตจักรใน พระธรรม กิจการด้วยเราก็จะค้นพบว่าพระเจ้าเนี่ยละจากมนุษย์แค่สิบวันเองนะ นะครับพระเยซูเสด็จขับเสด็จกลับสู่แผ่นดินสวรรค์หลังจากที่พระองค์ฟื้นขึ้นจากความตายนี่สี่สิบวันปุ๊บ นับไปนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลงมาในวันเพนเทคอสต์วันที่ห้าสิบพอดีแสดงว่าอะไรครับพระเจ้าเหมือนกับละจาก บรรดาผู้เชื่อไปเนี่ยชั่วคราวเท่านั้นสิบวันนะครับ เพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์พระองค์ลงมาเพื่อที่จะทำพระราชกิจของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และ วันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสด็จลงมานั้นคือวันเกิดของคริสตจักร นะครับเกิด ชนชาติใหม่เกิดชนชาติหนึ่งตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อให้พระสิริและข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปทั่วแผ่นดินโลก นะครับนี่คือ เอ่อความทรงเรียกของคริสตจักรของพระเจ้า นะครับและคริสตจักรของพระเจ้ามาถึงทุกวันนี้นะพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่าง อัศจรรย์นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เผชิญกับโรคระบาดนะแต่ว่า พระคัมภีร์ การอัศจรรย์ของพระเจ้ายังเป็นจริงขึ้นทุกเวลา